สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ ก็มา DIY สว่านเจาะปริ้น นะครับ จากแท่นจับสว่านมือ นะฮะ ตัวนี้ นะครับ สั่งจาก Lazada ราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะฮะ พร้อมจัดส่ง นะฮะ มันเป็นแท่นแท่นจับสว่านมือ นะครับ เพื่อเอาสว่านมือมาทำเป็นสว่านแท่นนะฮะ เอาไว้เจาะงาน อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมก็เอามาทำเป็นแท่นสว่านเจาะปิ้น นะฮะ ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เอามอเตอร์ มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ยึดเข้าไปนะฮะ ไอตัวตัวแท่นสว่านเนี่ย ไอตัวยึดยึดสว่านมือเนี่ย ไอตรงเนี้ย ตรงคอที่ยึดคอสว่านเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ นะครับ มอเตอร์ที่เราจะยึดเข้าไปเนี่ยมันเล็กนะฮะ เขาก็มีบูทมาให้นะ บูทพลาสติกสองตัว จริงๆมันมีสองตัวนะซ้อนกันอยู่ อ่า แต่ว่าตัวบูทมันก็ยังบางไปนะครับ ยังหลวมนะฮะ วิธีของผมก็ใช้ตัวนี้ข้อต่อ ข้อต่อนิ้ว นะฮะ ตัวข้อต่อมันนะฮะ ข้อต่อท่อ พี วี ซี ขนาด ขนาดหนึ่งนิ้วนะฮะ ก็นำมาตัด ตัด ประมาณนี้ นะครับตัดออกไปเลย นะฮะมาทำบูทลอง นะฮะ พอตัดเสร็จแล้วก็ผ่า นะครับ ผ่าแล้วก็เอาตัวมอเตอร์สวมเข้าไป แล้วก็เอามาสวมกับตัวยึดตัวนี้พอดีเป๊ะเลยไม่ไม่ต้องทำอะไร นะฮะจะสวมกันได้พอดีเลย นะครับแล้วก็ขันน็อตล็อกให้แน่นแค่นั้นเอง นะฮะ ส่วน ตรงคานจับ นะฮะคานโยก กล้องมันโฟกัสลำบากหน่อยนึง ผมจะติดสวิตช์ไว้ตัวหนึ่งนะฮะ ก็เอาไว้สำหรับกด ตอนที่เราจะเจาะชิ้นงาน นะฮะ สว่านมันจะได้ตัวมอเตอร์มันจะได้ไม่ต้องทำงานตลอดเวลานะครับ ก็ตอนเราจะเจาะเราก็ค่อยกดให้มอเตอร์มันทำงานนะฮะก็เดินสายมา เข้าที่มอเตอร์ส่วนสายอีกเส้นหนึ่งเป็นไฟเข้านะครับก็ เดินมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นแจ็คเสียบ ไอตัวตัวเนี้ยติดกาวตาช้างนะฮะ ก็หยอดกาวตาช้างติดไปเลย ครับเวลาเราจะใช้งานก็เอาไฟสิบสองโวลต์นะฮะ เสียบเข้าไป แค่นั้นเอง เสียบเข้าไปก็พร้อมใช้งานแล้ว เวลาเราจะใช้งานก็ นะฮะ กดสวิตช์ นะครับ เล็งให้ดีกดสวิตช์แล้วก็กดลงไป นะครับเล็งให้ดี กดลงไปประมาณนี้ เดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะสมมุติว่า อันนี้เป็นชิ้นงานที่ผมจะเจาะนะฮะ ก็วางนะครับ เล็งดอกให้ดีนะฮะ กด ประมาณนี้นะฮะส่วน ไอตัวหัว หัวยึดดอกสว่านนะฮะก็จริงแล้วผมสั่งมาพร้อมกับตัวแท่นนี่แหละ แต่ว่า ทางร้านเขาส่งช้านะครับสั่งเมื่อวันเสาร์ วันนี้ วัน อังคารวันอังคารแล้วยังไม่ได้เลย นะฮะเดี๋ยวต้องคอมเพลนนะครับเพราะว่าผมสั่งวันเสาร์ตอน เก้าโมงเช้านะฮะประมาณเก้าโมงสิบโมงเช้า นะครับ ส่งของให้ผมว่าวันจันทร์นะฮะ แล้วก็วันนี้ของก็ยังไม่ถึง นะครับ ผมสั่งของทั้งหมด สี่ อ่าสี่อย่างตอนนี้มาแล้วสามอย่างส่วนหัว หัวยึดดอกสว่านตัวนี้ยังไม่มาเดี๋ยวได้ของแล้วต้องคอมเพลนว่าส่งช้านะฮะ ก็น่าจะประมาณน่าจะพรุ่งนี้แหละ ก็จะได้หัวยึดดอกสว่านนะครับ ก็จะพร้อมใช้งานประมาณนี้นะฮะ แท่นสว่านเจาะปิ้นนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะฮะก็ลงทุน ประมาณสี่ตัวนี้สี่ร้อยกว่าบาทนะครับสี่ร้อยประมาณสี่ร้อย ถ้ามอเตอร์ต้องซื้อก็ก็น่าจะไม่เกินหกร้อยบาทนะฮะก็ได้สว่านเจาะปิ้นไว้เจาะ แผ่นปิ้น นะครับสำหรับท่านที่ชอบสร้าง ชอบกัดปิ้นเองนะฮะตัวนี้ก็เอาไว้เจาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็นำมาแนะนำกันนะฮะ สว่านเจาะปิ้น โอเคครับ